นอกจากนี้ค่ะกระทรวงศึกษาธิการมีการเลื่อนการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดจัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมไปถึงกิจกรรมการมอบโล่รางวัลและประกาศนียบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีการนำเด็กในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนค่ะเข้าเยี่ยมคารวะและรับโอวาทจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันที่ แปด มกราคมนี้ ในส่วนของภูมิภาคกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทุกจังหวัดจัดกิจกรรมการมอบโล่รางวัลโดยเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นเป็นผู้มอบ แต่เนื่องจากขณะนี้นะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ กระทรวงศึกษาธิการจึงขอเลื่อนการจัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติที่ส่วนกลางค่ะและเลื่อนการจัดกิจกรรมการมอบโล่รางวัลและประกาศนียบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติทั่วประเทศออกไปก่อนนะคะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย สำหรับกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติในภูมิภาคให้ประเมินสถานการณ์เป็นรายพื้นที่ค่ะร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหากเห็นว่าปลอดภัยก็สามารถจัดกิจกรรมได้โดยในการจัดกิจกรรมดังกล่าวให้เป็นไปตามมาตรการและข้อกำหนดของแต่ละพื้นที่อย่างเคร่งครัดแต่หากพื้นที่ใดไม่พร้อมและสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจก็ให้เลื่อนออกไปก่อนค่ะ ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการเห็นความสำคัญของเด็กทุกคนซึ่งภายในปีนี้จะมีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะแต่ในส่วนของกำหนดการใหม่นั้นจะต้องมีการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนค่ะ